ผ่านมาจนถึงวันนี้เป็นวันที่ 6 แล้วนะคะ หลายๆท่านได้รับคำตอบว่ายังไงบ้างได้รับการอนุมัติและยัง สวัสดีค่ะคุณรตีพาเที่ยวและกินไปในต่างแดนนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันมาเล่าสู่กันฟังหรือมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการลงทะเบียน Thailand Pass เพื่อขอ QR Code เดินทางเข้าประเทศไทยในช่วงนี้ นะคะ ภายใต้มาตรการ Test and Go รอบใหม่นี้นะคะเราต้องกักตัว 2 วัน คือวันที่ 1 และวันที่ 5 ที่เราเดินทางไปถึงนะคะและเปิดให้ลงทะเบียน Thailand Pass ตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปคือเวลาประเทศไทยนะคะ ผ่านมาจนถึงวันนี้เป็นวันที่ 6 แล้วนะคะ หลายๆท่านได้รับคำตอบว่ายังไงบ้างได้รับการอนุมัติและยังเดี๋ยวเรามาเล่าสู่กันฟังค่ะนะคะ เริ่มของคุณรตีก่อนละกันนะคะคุณรตีลงทะเบียน Thailand Pass เมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์นะคะเวลาประมาณ 10 หรือ 11 นาฬิกานะคะคือลงก่อนเที่ยง จนกระทั่งถึงวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะคือวันที่ 1 นี่คือวันอังคารนะคะเราลงวันอังคารพุธพฤหัสศุกร์ พอวันศุกร์นี่นะคะก็คือผ่านมา 3 วันเต็มนะคะผ่านมา 72 ชั่วโมงแล้ว เช็คสถานะดูก็ยังไม่มีอะไรนะคะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมีแต่ว่ากำลังดำเนินการอยู่นะคะเพื่อรออนุมัติ ขึ้นมาแบบนี้ตลอดนะคะและวันนี้เมื่อเช้าคุณรตีก็เช็คดูนะคะเมื่อวันเสาร์เมื่อวานคุณรตีก็เช็คดูก็เหมือนเดิมค่ะ รออนุมัติรอการตรวจสอบอยู่ประมาณนี้นะคะ แต่ทีนี้ที่มีอันนึงที่เกิดขึ้นกับคุณรตีคือ เมื่อวานนี้ตอนเช้านะคะเมื่อวานคือวันเสาร์ วันเสาร์นี่คือวันผ่านไปเป็นวันที่ 5 ในการลงทะเบียนนะคะ คุณรตีได้รับอีเมลจาก โรงแรมที่คุณรตีจองไว้นะคะบอกว่า ขอ หมายเลข ประชาชนนะคะหรือให้เราแนบบัตรประชาชนหรือเอาเฉพาะหมายเลขประชาชนก็ได้หมายเลข13หลักนะคะ จากคุณลูกค้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ <laughs> คุณรตีก็เป็นงงค่ะว่าจนกระทั่งผ่านไปวันที่5แล้วนะคะผ่านไป4วันแล้วตั้งแต่เราลงทะเบียนแล้ววันนี้เป็นวันที่5ทางโรงแรม ส่งอีเมลมาหาเราว่าต้องการหมายเลข13หลักหมายเลขประชาชนของเรานะคะแต่ก็แปลกใจอยู่เหมือนกันว่าโรงแรมนะคะตอนเราจองเราก็ส่ง หน้าพาสปอร์ตเราไป แล้วก็จะมีเลขประชาชนเลข 13 หลักอยู่ในหน้าพาสปอร์ตนั้นด้วยนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรคุณรตีก็รีบตอบกลับอีเมลแล้วก็ถ่ายบัตรประชาชนส่งไปให้โรงแรมนะคะอันนี้เรามาดูกันว่าตอนเราลงทะเบียนคุณรตีลงทะเบียนไปวันที่1นะคะ วันที่2ที่3ที่4นะคะ แสดงว่า โรงแรมเพิ่งได้เอกสารของเราไหมคะ <laughs> แล้วโรงแรมก็ตรวจสอบแล้วก็ขอหมายเลขบัตรประชาชนเราส่งอีเมลหาเราตอนวันเสาร์ตอนเช้าที่เราได้รับ นะคะแสดงว่าเพิ่งได้รับการตรวจสอบไหมนะคะแต่เราก็เข้าใจขบวนการของเขานะคะว่าเขาบอกว่าการลงทะเบียน Thailand Pass ในรอบนี้นะคะ จะใช้เวลาประมาณ 3-7 วัน นะคะ 3-7 วันนี้เราไม่แน่ใจว่า จะเป็นการได้รับอนุมัติเลยไหมหรือจะเป็นเฉพาะขบวนการตรวจสอบเอกสาร เพราะว่าเขาบอกว่าพอเราลงทะเบียนไปแล้ว เอกสารต่างๆ โดยเฉพาะเอกสารการจองโรงแรมของเราจะถูกส่งไปที่โรงแรมให้โรงแรมตรวจสอบแล้วโรงแรมจะอนุมัติเอกสาร การจองโรงแรมของเราการจองแพ็กเกจตรวจหาเชื้อโควิดแบบ RT-PCR ของเราทั้งหมดอันนี้คือโรงแรมเป็นคนอนุมัตินะคะหลังจากที่โรงแรมอนุมัติเสร็จโรงแรมส่งกลับมานะคะแล้วเขาก็จะส่งเอกสารที่โรงแรมอนุมัติเสร็จแล้วนี่ค่ะ ไปที่ กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขเพื่อตรวจสอบสถานะวัคซีนที่เราได้รับแล้ว นะคะหลังจากที่กรมควบคุมโรคตรวจสอบเอกสารเกี่ยวกับวัคซีนของเราเรียบร้อยแล้วถึงจะส่งกลับมาที่กรมการกงสุล แล้วเราถึงจะได้รับการอนุมัติหรือไม่อนุมัตินะคะ แต่เขาบอกว่า ถ้า โรงแรมยังไม่อนุมัติ โรงแรมจะอีเมลโดยตรงหาเราเลย นะคะโรงแรมจะอีเมลโดยตรงหาเราเลยคุณรตีก็เลยคิดว่าคงเป็นประมาณนั้นเพราะว่าที่คุณรตีได้รับอีเมลจากโรงแรมเพื่อขอ เลขประชาชนเลข13หลักนี้นะคะก็คงโรงแรมกำลัง ตรวจสอบการอนุมัติเพราะฉะนั้นสรุปว่านะคะ ทุกอย่างต้องรอโรงแรมอนุมัติก่อน พอโรงแรมอนุมัติเสร็จเขาถึงจะส่งไปกรมควบคุมโรคไปตรวจสอบ เอกสารเกี่ยวกับวัคซีนของเรานะคะจากนั้นก็ส่งกลับมาที่กรมการกงสุลนะคะแล้วก็ส่งอีเมลอนุมัติให้เราส่ง QR code ให้เรา นะคะ จากที่ ในเว็บไซต์นะคะที่เราลงทะเบียน Thailand Pass เนี่ยมีหมายเหตุแนะนำมาด้วยว่าการจองโรงแรมให้จองเป็นแพ็กเกจเลยซึ่งในวันที่1เนี่ยรวมรถไปรับที่สนามบินแล้วก็ตรวจหาเชื้อโควิดแบบ RT-PCR 1 ครั้งนะคะที่พักและอาหารอันนี้คือแพ็กเกจแล้วก็วันที่ 5 เช่นเดียวกันค่ะ ควรจะจองแพ็กเกจเช่นเดียวกันคือแพ็กเกจที่มีตรวจหาเชื้อโควิดแบบ RT-PCR 1 ครั้งด้วย นะคะนั่นเพื่อความรวดเร็วอันนี้เป็นคำแนะนำจาก กรมการกงสุลนะคะที่พวกเราลงทะเบียน Thailand Pass กัน บอกว่าทำไมการอนุมัติคราวนี้ทำไมมันล่าช้าจังเลยทำไมผ่านไป3วัน5วันแล้วยังไม่เห็นคำตอบมาเลย บางท่านจะบินวันที่7นี่ค่ะยังไม่ได้คำตอบใดๆทั้งสิ้นนะคะ บางท่านก็ต้องยกเลิกไฟล์บินหรือเลื่อน การเดินทางนะคะ เหมือนที่คุณรตีว่า ขั้นตอนแรกหลังจากเราลงทะเบียนไปแล้วเขาต้องส่งเอกสารทั้งหมดไปให้โรงแรมอนุมัติเกี่ยวกับ ที่เราจองโรงแรมนะคะหลังจากโรงแรมอนุมัติเสร็จเรียบร้อยเขาจะส่งเอกสารไปที่กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขเพื่อตรวจสอบ รายละเอียดเกี่ยวกับวัคซีนของเราถึงจะส่งกลับมาที่กรมการกงสุลให้กรมการกงสุลอนุมัติแล้วออก QR code ให้พวกเรา นะคะนี่คือขบวนการเพราะฉะนั้นโรงแรมตรวจช้าตรวจเร็วเนี่ยเขาอาจจะมีลูกค้าเยอะไหมคิดบวกนะคะคิดในทางที่ดี <laughs> นะคะอันนี้ก็คือ รอค่ะตอนนี้ตีขอแนะนำว่านะคะถ้าท่านใดมี plan หรือมีแผนการจะเดินทางกลับประเทศไทย ให้รีบซื้อตั๋วเครื่องบินแล้วก็จองโรงแรมเลยค่ะแล้วก็ลงทะเบียน Thailand Pass เพื่อขอ QR Code นะคะอย่าชะล่าใจอย่ามาทำเมื่อท่านมีเวลาแค่7วัน10วันบางทีมันอาจจะไม่ทันบางทีอาจจะไม่พอสำหรับการตรวจสอบเอกสารการจะอนุมัติเพราะว่าการอนุมัติในรอบนี้อาจจะล่าช้า นะคะเพราะว่ามีเหตุผลหลายอย่างหนึ่งเป็นโปรแกรมใหม่ด้วยนะคะเป็นขบวนการที่เพิ่ง เริ่มทำใหม่ครั้งแรก อาจจะ ทำงานยังไม่คล่องแคล่วนะคะแล้วการตรวจสอบเอกสารส่งไปทั้งโรงแรมส่งไปทั้งกรมควบคุมโรคนะคะเพราะฉะนั้นมันหลายที่หลายตอนหลายขบวนการ ให้มีเวลาทำแต่เนิ่นๆส่ง ขอ QR code ตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ จะได้ไม่กระสับกระส่าย จะได้ไม่กระวนกระวายนะคะ อันนี้คุณรตีแนะนำค่ะ คุณรตีก็ขอ เอาใจช่วยนะคะ ให้ทุกท่านที่ลงทะเบียนไปแล้ว และจะเดินทางในเร็ววันนี้ วันจันทร์หรือวันอังคารวันที่ 7 ที่ 8 ที่ 9 ที่จะถึงนี้นะคะ ขอให้ได้รับการอนุมัติในเร็วพลัน ให้ทันเวลาการบินการเดินทางของทุกท่านนะคะ เอาใจช่วยค่ะนะคะ เดี๋ยวเรามีอะไรมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน เขียนคอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนกันมาแชร์ประสบการณ์กันค่ะคุณรตีก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่ติดตามให้กำลังใจกันมาตลอดนะคะ รอพบกันในคลิปหน้านะคะ ว่าคุณรตีจะเล่าอะไรให้ฟังอีกนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ